แม่กกของทีมของคุณนะครับมีเวลาจำกัดนะครับเอาทำให้เร็วสุดถ้าไม่ได้ปุ๊บข้ามไปเลยพร้อมแล้วเริ่มไป
ไปค่ะ ที่ได้ตกทอดมาจากพ่อจากแม่
มรดก
มรดกถูกต้องเยี่ยม
เอ่อไม่อาบน้ำหลายๆวันน่ะ
สกปรก
เออ
ตึ๊ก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 ส้มตำอยู่ตำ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 
ครกครกถูกต้อง อ่า
บอยปกรณ์ไม่สกปรกสกมกโสโครก
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอธิบายเร็ว
ที่เป็นอาหาร
ที่เป็นอาหาร
พอมกพอมก
ห่อหมกถูกต้อง
งูฉก
หกเออ
หนัง
ตลก
เออ
พี่จิมมี่เก่ง
สีเขียวนกหงส์
หงโยก
ยกเออได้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 เก่งมากจิมมี่เก่งเหรอ
ขำขำ
ขำตลก
ตลกใช่
อ๋อกินแก้ช้ำใน
ใบบัวบก
เออ
โอ้โหยากแล้วชิปปี้เอ่อคนแก่กินเยอะมากจนอ้วนกลายเป็นตะกา
นิทานนิทานพื้นบ้านอะ
มันไม่รู้แน่นอนเลยอ่ะชิปปี้ไม่รู้อ่ะ
ตอบไม่รู้ไม่รู้ข้ามไป
เออนี่อะไรนี่อะไร ข้ามได้เหรอ
ข้ามได้ข้ามได้ไปไปไปข้ามไปเลยอันนี้มาอะไรฮะ
อ๋อที่ที่เขาผู้หญิงเปย์อ่ะผู้หญิงเปย์ ผู้หญิงเวลาเวลาเป็นดาราใช่ไหมเป็นดาราแล้วแบบคุณป้าเขาจะใช่
แม่ยก
แม่ยกใช่ ยิงเป
ส่ง ส่ง
กระจก
เออ
โหยไอ้พวกนี้มันเป็นพวกอะไร
สกปรก
ไม่ใช่
คางคก
ไม่ใช่ ไอ้ผู้ชายที่แบบว่านิสัยไม่ที่ชอบผู้หญิงอะ
ซกมก
เอ
เอ๊ะ
อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไปไป
นะไอ้เกสเนี่ยเวลาเจอผู้หญิงมันจะเข้าไปทำท่าละ
จะทำไม
กระปก
เอาไปต้องเอาให้ได้ ผู้ชายพวกเนี้ยเป็นผู้ชายที่คิดแต่เรื่องแบบนี้ตลอดคือมึงอ่ะมึงอ่ะ
ชอบอ่านหนังสืออะไรหนังสือการ์ตูน
มึงอ่ะ
อ๋อพี่เป็นคนลามก
เออโอเค
มรดก di sản, gia tài, gia truyền. Sục cạ prục, dơ bẩn. Khốp, cối giã. Hò mục, món cá hấp. Sộp, cắn, chộp. Thả lột, chóc, lột. Dột, ngọc bích. Tà lục, buồn cười. Bay bua bục, lá rau má. Cạ chộp, gương, kính. La múc, khiêu dâm. Cạ đục, vênh, vổng. Khang khúc, con cóc.